สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคำสอนหนึ่งในพุทธศาสนาที่แม้จะสั้นๆนะครับ แต่กลับทรงพลังแล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีมากๆเลย นั่นคืออาทิตตสูตรครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ อาทิตตสูตรนี่เป็นเหมือนเพชรเม็ดเล็กแต่ส่องแสงจ้าจริง ๆ ค่ะ
เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งตัวพระสูตรเองจากพระไตรปิฎกเล่ม 15 มีอาทิตตชาดกจากเล่ม 27 ด้วย แล้วก็มีพุทธพจน์อื่น ๆ อีก วันนี้เราจะมาดูกันว่าแก่นแท้จริง ๆ ของคำสอนนี่คืออะไร ทำไมถึงสำคัญ แล้วมันบอกอะไรกับชีวิตเราได้บ้างครับ
ค่ะ หัวใจหลักเลยก็คือการเปรียบเทียบชีวิตเราเหมือนกับเรือนที่กำลังถูกไฟไหม้นะคะ เป็นภาพที่ค่อนข้างจะกระตุ้นให้เราต้องตระหนักถึงความจริงบางอย่างนะคะ แล้วก็ต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับสมบัติที่เรามีอยู่ ก่อนที่ไฟนั้นมันจะเผาทุกอย่างไปหมดเลยค่ะ
โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่ตัวอาทิตตสูตรก่อนเลย เรื่องราวเป็นมายังไง ใครเป็นคนกล่าว หรือว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสเองเลย
ตามที่บันทึกไว้นะคะในพระไตรปิฎกเล่มที่ 15 นะคะ เรื่องเกิดที่พระวิหารเชตวันสมัยพุทธกาลเลย คือในคืนหนึ่ง พอเลยช่วงยามแรกไปแล้วก็มีเทวดาองค์หนึ่งปรากฏกายขึ้นมา แสงสว่างไปทั่วเลยค่ะ แล้วเทวดาองค์นั้นก็ได้กล่าวคาถาถวายพระพุทธองค์ค่ะ
เทวดามาเลยเหรอครับ แล้วท่านมาทูลเรื่องอะไรครับ ถึงต้องมาตอนดึกขนาดนั้น มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า
คาถาที่เทวดาทูลนี่แหละค่ะ คือเนื้อหาหลักของพระสูตรนี้เลย เป็นการเปรียบเทียบที่คมขายมากๆ เริ่มต้นด้วยภาพก่อนนะคะ ท่านบอกว่า อาทิตตัสมิงอาคารสมิง ยังนีหรติภาชนัง ตั้งตัสสะโหติอัฏฐายโนจยังตัถะไดหติ อ่านว่า อาทิตตสมิงอาคารสมิง ยังนีหรติภาชนัง ตั้งตัสสะโหติอัฏฐายะโนจะยังตัถะไทหติ
อ๋อ ครับ
ซึ่งก็แปลว่า เมื่อเรือนถูกไฟไหม้แล้วเนี่ย เจ้าของเรือนขนเอาภาชนะอะไรออกไปได้ ภาชนะนั้นแหละ ถึงจะเป็นประโยชน์กับเขาจริง ๆ ส่วนไอ้ของที่ขนออกไปไม่ได้ ก็ต้องไหม้ไปในกองไฟนั้น นี่คือภาพแรกเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนมากครับ เรือนไฟไหม้ก็ต้องรีบขนของสำคัญออกมา ใครๆก็เข้าใจได้ แล้วท่านเชื่อมโยงกับชีวิตเรายังไงต่อครับ
ค่ะ เทวดาก็เชื่อมโยงต่อทันทีเลยค่ะว่า เอวะมาทิตตโกโลโก ชรายะมระเนนะจะ นีเหเรทาเนนัตทินนัง โหติสุนีหตัง อ่านว่า เอวะมาทิตตโกโลโก ชรายะมระเนนะจะ นีเหเรทะทาเนนัตทินนัง โหติสุนีหตัง
ครับผม
แปลว่า โลกคือหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยกำลังถูกไฟคือความแก่และความตาย เผาลนอยู่ก็เหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นควรนำทรัพย์ออกด้วยการให้ทาน เพราะว่าทานวัตถุที่ให้ไปแล้วน่ะชื่อว่านำออกดีแล้ว
ครับ อ๋อ นำออกดีแล้วด้วยการให้ทาน แสดงว่าทานที่เราให้ไปมันไม่สูญเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วผลของทานตามพระสูตรนี้คืออะไรครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือมันไม่สูญเปล่าแน่ๆ คาถาต่อไปก็บอกชัดเจนว่าการให้ทานนั้นให้ผลโดยตรงเลยนะ ทินนางสุขพลังโหติ โนจะทินนางตถาโหติ
ครับ
ทานวัตถุที่ให้แล้วเนี่ยย่อมมีสุขเป็นผล ส่วนที่ยังไม่ได้ให้มันไม่เป็นอย่างนั้น ถามว่าทำไมล่ะ เพราะว่าทรัพย์ที่เรายังกอดไว้ยังไม่ได้ให้เนี่ยค่ะ มันมีความเสี่ยงสูงมาก โจรก็ปล้นได้ พระราชาจะริบเอาไป ไฟก็อาจจะไหม้หรือมันอาจจะหายไปเฉยๆก็ได้ นี่คือความไม่แน่นอนของทรัพย์ภายนอกเลยค่ะ
จริงครับ ทรัพย์สินนี่มันไม่แน่ไม่นอนจริง ๆ นอกจากความไม่แน่นอนจากภายนอกแล้ว มีความจริงอะไรอีกไหมครับที่พระสูตรเน้นย้ำเป็นพิเศษ
มีค่ะ และอันนี้สำคัญที่สุดเลย คือความจริงที่เราหนีกันไม่พ้นจริงๆ อัฏฐะอันเตนะชหติสลีรัง สอุปธิกัง ความหมายก็คือ อันหนึ่ง ในที่สุดแล้วบุคคลก็จำต้องละร่างกายนี้พร้อมทั้งสิ่งของเครื่องอาศัยทั้งหมดไปด้วยความตายค่ะ
อืม
คือไม่ว่าเราจะมีสมบัติมากมายแค่ไหน หรือจะดูแลรักษามันดีเยี่ยมยังไงนะคะ สุดท้ายพอตายไปก็ต้องทิ้งทุกอย่างไว้อยู่ดี เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลยจริงๆ
โอ้โห ฟังแล้วก็เป็นสัจธรรมที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ แล้วพอเรารู้ความจริงทั้งหมดนี้แล้ว คนที่มีปัญญาหรือคนที่เข้าใจเรื่องนี้ควรจะทำยังไงต่อครับ
ข้อสรุปที่เทวดาทูลและพระพุทธองค์ก็ทรงรับรองนะคะก็คือ เอตัมมพิญญายะปันดิโตพุนเชทะจะทะเททะจะ อ่านว่า เอตัมมพิญญายะปันดิโตพุนเชทะจะทะเททะจะ
ครับ
ผู้มีปัญญารู้ชัดอย่างนี้แล้วก็ควรจะใช้สอยโภคทรัพย์นั้นด้วย แล้วก็ควรให้ทานด้วยค่ะ คือต้องใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองตามสมควรนะ ไม่ใช่ไม่ใช้เลย แล้วก็ต้องรู้จักแบ่งปันให้ทาน ไม่ใช่ตระหนี่เกินไป หรือว่าใช้ฟุ่มเฟือยไปหมด
ใช้ด้วย ให้ด้วย สมดุลกันไป
ใช่ค่ะ และผลของการทำแบบนี้คืออะไร ทัตตวาจะพุตตวาจะยถานุภาวังอนินทิโตสักขมุเปติฐานัง
อืม
ครั้นให้ทานและใช้สอยตามกำลังทรัพย์ของตนแล้วเนี่ยก็จะไม่ถูกใครติฉิน แล้วก็ย่อมเข้าถึงสวรรค์ค่ะ คือได้ประโยชน์ทั้งชาตินี้ แล้วก็ได้ไปสู่สุคติในชาติหน้าด้วย
พอฟังแก่นคำสอนแล้วก็เข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงสำคัญ แต่ที่ผมทึ่งนิดหน่อยคือพระสูตรนี้จริง ๆ มันสั้นมากๆเลยนะครับ แต่ทำไมถึงโด่งดังแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะมากในหมู่ชาวพุทธ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้พระสูตรสั้นๆ นี้มันทรงพลังขนาดนั้นครับ
คิดว่ามีหลายอย่างประกอบกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่ชัดเจนมากๆก็คือ อุปมาที่ทรงพลัง ภาพเรือนที่กำลังถูกไฟไหม้ อาทิตตัสมิง อาคารสมิงเนี่ย มันเห็นภาพชัดมาก มันกระแทกใจ แล้วมันสื่อถึงความเร่งด่วน ความไม่แน่นอนของชีวิตได้แบบทันทีเลยนะคะ
จริงครับ เหมือนเป็นภาพจำที่แบบปลุกให้เราตื่นจากความประมาทได้ง่าย ๆ เลย
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นกับเราทุกคนตอนนี้เลย คือเรากำลังถูกเผาด้วยความแก่ ความตายอยู่ตลอด ประการที่สองนะคะ คือพระสูตรนี้ตอบคำถามพื้นฐานมาก ๆ ที่มันอยู่ในใจคนเยอะแยะเลย ว่า เอ๊ะ แล้วเราควรจะทำยังไงกับทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ล่ะ ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง สุดท้ายก็ต้องทิ้งไป
ครับ จะเก็บไว้เฉยๆ ก็เหมือนรอให้มันถูกเผา หรือจะใช้ฟุ่มเฟือยไปก็
ใช่ค่ะ มันก็ไม่เกิดประโยชน์สูงสุดพระสูตรนี้ให้ทางออกที่ชัดเจนมาก แล้วก็ทำได้จริง ๆ คือ การให้ทาน นี่แหละค่ะ คือการขนออกที่ดีที่สุด
และไม่ใช่แค่บอกให้ทำเฉยๆ แต่ยังบอกผลลัพธ์ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้คือประการที่ 3 คือท่านชี้ให้เห็นผลดีของการให้ทานแบบชัดๆ เลยนะ ว่ามันทำให้ทรัพย์ที่เรามีอยู่ กลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างแท้จริง คือนำออกดีแล้ว สุนนีหตัมและให้ผลเป็นความสุข สุขทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต คือการได้ไปสู่สุคติภูมิ มันเป็นการให้เหตุผลที่จูงใจให้คนอยากทำทานจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป หรือทำเพราะกลัวบาปอะไรแบบนั้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้อยากจะกลับมาที่ภาพเรือนถูกไฟไหม้อีกครั้งครับ อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกหน่อยครับว่า ไฟที่ว่าเนี่ยนอกเหนือจากความแก่ความตายตามพระสูตรแล้ว มันยังมีความหมายอื่นแฝงอยู่อีกไหมครับ แล้วการขนของออกด้วยทานเนี่ยมันทำงานยังไงในเชิงปรัชญาหรือในเชิงปฏิบัติครับ
ค่ะ ไฟหลักๆ ในพระสูตรนี้อย่างที่บอกคือ ชราและมรณะ ความแก่และความตายนะคะ แต่ถ้าเรามองในภาพกว้างขึ้นตามคำสอนอื่นๆในพุทธศาสนา ไฟนี้ก็อาจจะหมายรวมถึงกิเลสต่างๆ ด้วยก็ได้ค่ะ อย่างเช่น ความโลภความโกรธ ความหลง หรือว่าความทุกข์ทั้งหลายที่มันแผดเผาจิตใจเราอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ เหมือนไฟกิเลส ไฟทุกข์ที่เผาเราอยู่
ใช่ค่ะ ชีวิตในสังสารวัฏนี้มันก็เลยเหมือนเราอยู่ในบ้านที่ร้อนระอุไปด้วยไฟหลายกองเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ไฟแก่ไฟตาย
ครับ แล้วการขนของออกด้วยทาน มันช่วยดับไฟพวกนี้ หรือว่าช่วยให้เราหนีออกจากบ้านที่ไฟไหม้ได้ยังไงครับ
การขนของออกด้วยการให้ทานเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่แค่การย้ายของจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะ แต่มันคือกระบวนการแปรสภาพค่ะ เป็นการเปลี่ยนทรัพย์หยาบพวกวัตถุสิ่งของเงินทอง ชื่อเสียงต่างๆ ที่มันไม่เที่ยงแท้ เสื่อมสลายได้ โดนแย่งชิงได้ ให้มันกลายเป็นทรัพย์ละเอียด หรืออริยทรัพย์ภายใน นั่นก็คือบุญกุศลเนี่ยแหละค่ะ
การเปลี่ยนทรัพย์หยาบเป็นทรัพย์ละเอียด น่าสนใจมากครับ มันเปลี่ยนได้ยังไงครับ กระบวนการมันเป็นยังไง
คือเมื่อเราสละทรัพย์ภายนอกออกไป ด้วยจิตที่เสียสละจริง ๆ ปราศจากความตระหนี่หรือมุ่งหวังจะสงเคราะห์ผู้อื่น บูชาคุณธรรมต่างๆ เนี่ย การกระทำนั้นมันก่อให้เกิดพลังงานบุญขึ้นในจิตใจเราค่ะ ซึ่งบุญนี่แหละ คือทรัพย์ละเอียดที่มันจะติดตัวเราไปได้ข้ามภพข้ามชาติเลย มันไม่ถูกโจรปล้น ไม่ถูกไฟไหม้ หรือความตายก็พรากไปไม่ได้
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าเราเอาทองคำก้อนหนึ่งไปหล่อเป็นพระพุทธรูป คุณค่ามันเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ กลายเป็นสิ่งที่มีความหมายทางจิตวิญญาณมากขึ้น แล้วก็คงทนกว่าเดิมด้วย
เข้าใจแล้วครับ คือการให้ทานนี่เหมือนเป็นการลงทุนทางจิตวิญญาณอย่างหนึ่งเลย เปลี่ยนสิ่งที่ไม่แน่นอนให้เป็นสิ่งที่แน่นอนกว่ามาก
ใช่ค่ะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเลย เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราไม่ได้ผลออกด้วยการให้ทานไปซะก่อนเนี่ย สุดท้ายมันก็จะถูกไฟคือความแก่ ความตายหรือภัยพิบัติต่างๆ เผาทำลายไปพร้อมกับชีวิตเรา หรืออาจจะก่อนเราตายด้วยซ้ำถ้าเรามัวแต่ตระหนี่ยึดติดคิดว่านี่ของฉันนี่ของฉันจริง ๆ สมบัตินั้นมันก็มีประโยชน์จำกัดมากๆ แค่ในชาตินี้เท่านั้นเอง มันไม่สามารถส่งผลเป็นความสุขหรือเป็นทุนรอนในภพชาติต่อๆไปได้เลยค่ะ
ทีนี้ลองคิดในมุมกลับกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดมีคนบอกว่า ไม่เห็นต้องสนใจเรื่องนี้เลย ชีวิตก็ดำเนินไปตามปกติ หาเงินใช้จ่าย มีความสุขตามอัตภาพไป ไม่ได้เชื่อเรื่องบุญ เรื่องภพหน้าอะไรมากมาย ถ้าไม่ใส่ใจเรื่องอาทิตตสูตรเลยเนี่ย ชีวิตจะเป็นยังไงครับ มันจะมีผลเสียอะไรไหม
ถ้ามองในมุมของพุทธธรรมนะคะ การไม่เข้าใจหรือไม่ใส่ใจหลักการนี้นะคะ มันก็เปรียบเหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยง แล้วก็ความประมาทมากๆเลย เพราะมันคือการไม่รับรู้ความจริงพื้นฐานของชีวิต เรื่องความไม่เที่ยง แล้วก็เรื่องความตาย พอเราไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ มันก็จะเกิดการยึดมั่นถือมั่น หรืออุปาทานนะคะ
ยึดมั่นในอะไรบ้างครับ
ก็ยึดมั่นในสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ร่างกายของเราเอง หรือแม้แต่ความคิดความเห็นต่างๆ ว่ามันเป็นตัวเราจริง ๆ หรือเป็นของเราอย่างแท้จริงถาวร
แล้วความยึดมั่นนี้มันนำไปสู่อะไรต่อครับ
ก็นำไปสู่ความทุกข์โดยตรงเลยค่ะ เพราะเมื่อสิ่งที่เราไปยึดมั่นถือมั่นนั้น มันเปลี่ยนแปลงไป หรือมันสูญสลายไปตามธรรมชาติของมัน ซึ่งมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว เราก็จะเกิดความผิดหวัง เสียใจ โศกเศร้าคร่ำครวญ เหมือนคนที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับความสูญเสียนะคะ
ครับ ทุกข์เพราะพลัดพราก ทุกข์เพราะไม่ได้ดั่งใจ
ใช่ค่ะ นอกจากความทุกข์ตรงนั้นแล้ว ที่สำคัญมากๆเลยคือ มันเป็นการพลาดโอกาสทองในการแปลงสินทรัพย์ของเราค่ะ มันเหมือนกับว่าเรามีวัตถุดิบชั้นดีมากๆอยู่ในมือ แต่เรากลับปล่อยให้มันเน่าเสียไปเฉยๆ โดยที่ไม่ได้เอาไปทำอาหาร หรือทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาเลย
พลาดโอกาสที่จะสร้างทรัพย์ละเอียดหรือเสบียงบุญ อย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้เอง
ถูกต้องค่ะ พลาดโอกาสที่จะเปลี่ยนสิ่งที่ไม่แน่นอนมากๆ ให้กลายเป็นพลังงานบุญ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองในระยะยาวมากๆ ทั้งในแง่ของการสร้างความสุขความเจริญในปัจจุบัน แล้วก็ยังเป็นทุนรอนสำหรับการเดินทางในสังสารวัฏต่อไปอีกด้วย มันเหมือนกับเจ้าของบ้านนั่นแหละค่ะ ที่มัวแต่ชื่นชมสมบัติในบ้าน ทั้งๆที่ไฟกำลังไหม้โหมเข้ามาเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรติดมือออกมาเลย นอกจากความว่างเปล่าแล้วก็ความเสียดายมากๆค่ะ
ฟังดูน่าเสียดายจริง ๆ ครับ แล้วในมุมมองของชาวพุทธหรือว่าคนที่ศึกษาพุทธศาสนาเนี่ย การเรียนรู้และทำความเข้าใจอาทิตตสูตร มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ หรือว่าเป็นแค่คำสอนเสริมสำหรับคนที่เน้นเรื่องการทำทานเป็นพิเศษเท่านั้นหรือเปล่า
โอ้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ไม่ใช่แค่สำหรับคนที่เน้นทำทานนะคะ แต่สำหรับทุกคนเลยที่ต้องการจะดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท และต้องการเข้าใจกลไกพื้นฐานของเรื่องกรรม เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดตามหลักพุทธศาสนาจริง ๆ นี่คือคำสอนที่เป็นแกนหลักมากๆ เรื่องการจัดการทรัพยากรในชีวิตของเรา ทั้งเวลา ทรัพย์สินกำลังกายกำลังใจ ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายสูงสุดคือความพ้นทุกข์อะค่ะ
อ๋อ หมายความว่ามันเชื่อมโยงกับการปฏิบัติธรรมด้านอื่น ๆ ด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องทานอย่างเดียว
แน่นอนค่ะ อาทิตตสูตรให้เหตุผลและความหมายที่ลึกซึ้งมากๆแก่ทาน ว่ามันไม่ใช่แค่การทำบุญเอาหน้า ไม่ใช่แค่การสงเคราะห์สังคมเฉยๆนะ แต่มันคือการฝึกฝนจิตใจเราให้คลายออกจากความตระหนี่ ซึ่งเป็นกิเลสตัวสำคัญมากๆเลย และมันยังเป็นการสร้างรากฐานของกุศลอื่น ๆ ที่จะตามมาด้วย เหมือนเราเตรียมเสบียงให้พร้อมก่อนจะออกเดินทางไกลอะค่ะ
เตรียมเสบียง
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ในอาทิตตชาดก ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกัน ก็ยังมีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ
มีอะไรน่าสนใจในชาดกอีกครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ในชาดกเปรียบเทียบไว้น่าคิดมากค่ะ ว่าทานกับการรบมีสภาพเสมอกัน ทานจะยุทธันจะสมานมาหุ
ทานกับรบ เหมือนกันยังไงครับ
เหมือนกันตรงที่ว่า แม้กำลังของเราคือทานวัตถุที่เราจะให้อะนะ มันอาจจะดูน้อยนิดนะคะ แต่ถ้าเรามีศรัทธา มีปัญญา รู้จักเลือกให้ในเนื้อนาบุญที่ดี เช่น ให้กับผู้ที่มีศีลมีธรรม พระอริยบุคคลอะไรแบบนี้ เราก็สามารถเอาชนะกิเลสคือความตระหนี่ในใจเราได้ แล้วก็ได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน เหมือนทหารที่มีจำนวนน้อย แต่ถ้ากล้าหาญแล้วก็มีกลยุทธ์ที่ดี ก็สามารถชนะกองทัพใหญ่ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ ถ้าทำถูกหลักถูกเนื้อนาบุญ
ถูกต้องค่ะ ชาดกยังเน้นเรื่องการเลือกให้ด้วยนะคะ วิจยะทานังสุขตัปปสถัมว่าการให้ในบุคคลหรือในเขตเนื้อนาบุญที่เหมาะสมเนี่ยย่อมให้ผลที่ไพบูลย์มากๆ เหมือนเราหว่านพืชลงในนาที่ดี ดินดีน้ำดี ปุ๋ยดี ผลผลิตมันก็ย่อมงอกงามกว่าหว่านในนาที่ไม่ดีแน่นอนค่ะ
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าทั้งอาทิตตสูตรแล้วก็คำสอนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องการชี้ให้เราเห็นคุณค่าของการสั่งสมบุญ เพื่อเป็นเหมือนทุน หรือเสบียงสำหรับการเดินทางอันยาวนานมากๆ ในสังสารวัฏที่แบบว่าหาที่สุดไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญมาก ๆ เลย พระสูตรและชาดกเน้นย้ำว่า การให้ทานที่ทำอย่างถูกต้องด้วยปัญญาเนี่ย คือการนำออกดีแล้วสุนีหตัมมันคือการสกัดเอาแก่นสารที่แท้จริงออกมาจากกองเพลิง คือความไม่เที่ยงและความทุกข์ในสังสารวัฏนี้ เป็นการแปลงทรัพย์หยาบที่เรายังไงก็ต้องทิ้งไว้เบื้องหลังอยู่ดี ให้กลายเป็นบุญ ซึ่งเป็นทรัพย์ละเอียดที่มันจะติดตามตัวเราไปได้จริง ๆ แล้วบุญนี้ล่ะค่ะ จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เราได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีโอกาสสร้างกุศลต่อไปเรื่อยๆ หรือมีกำลังในการปฏิบัติธรรมเพื่อเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีกค่ะ
แต่ว่าการเดินทางในสังสารวัฏเนี้ยเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การมีเสบียงเยอะๆ หรือเกิดในภพภูมิที่ดีไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ในอาทิตตชาดกมีพูดถึงเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากๆค่ะ ถูกต้องเลย เป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนา ไม่ใช่แค่การสะสมบุญไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ในอาทิตตชาดกให้มุมมองที่สมดุลแล้วก็ลึกซึ้งกว่านั้นไว้ค่ะว่า แม้ทานจะได้รับการสรรเสริญอย่างสูงมากๆ และจำเป็นเหมือนเสบียงเดินทางก็ตาม แต่บทแห่งธรรมปธรรมวธรรมสะ นั้นประเสริฐกว่าทานค่ะ
บทแห่งธรรมที่ประเสริฐกว่าทาน หมายถึงอะไรครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
ค่ะ บทแห่งธรรมในที่นี้หมายถึงการปฏิบัติธรรมในระดับที่สูงขึ้นไปกว่าการให้ทานนะคะ คือการตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ การฝึกสมาธิเพื่อให้จิตสงบตั้งมั่น มีกำลัง หรือที่เรียกว่าสมถภาวนา และที่สำคัญที่สุดคือ การเจริญปัญญาเพื่อรู้แจ้งในอริยสัจสี่หรือวิปัสสนาภาวนานั่นเองค่ะ
อ๋อ ศีล สมาธิ ปัญญา
คือหนทางโดยตรงที่จะนำไปสู่นิพพาน ซึ่งคือความดับสิ้นเชื้อแห่งทุกข์ และการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหมด ในชาดกกล่าวไว้นะคะว่า แม้แต่สัตบุรุษในอดีตผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านเหล่านั้นต่างก็บรรลุนิพพานได้ด้วยการเจริญสมถวิปัสสนานี้แหละ ดังนั้น ทานจึงเป็นเหมือนพาหนะที่ดีและเสบียงที่จำเป็นมากๆสำหรับการเดินทาง แต่นิพพานคือจุดหมายปลายทางที่แท้จริง และการปฏิบัติธรรม ศีลสมาธิปัญญา คือเส้นทางหลักที่จะพาเราไปถึงจุดหมายนั้นค่ะ
โอ้โห เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยครับ เป็นภาพที่ครบถ้วนสมบูรณ์จริง ๆ ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้ผู้ฟังเห็นภาพรวมสุดท้ายอีกครั้งนะครับ สรุปแล้วอาทิตตสูตรเนี่ยต้องการปลุกให้เราตระหนักถึงเรื่องอะไร เป็นหัวใจสำคัญที่สุดครับ
ได้ค่ะ ถ้าจะสรุปแก่นสำคัญที่อาทิตตสูตรต้องการให้เราตระหนักถึงจริง ๆ มีอยู่ 4 ประเด็นหลักๆ นะคะ 1. คือ ความเร่งด่วน urgency ต้องตระหนักเสมอว่าชีวิตนี่มันสั้นนะ มันไม่แน่นอน เรากำลังถูกเผาด้วยไฟคือความแก่ ความเจ็บ ความตายทุกขณะจิตเลย อย่าประมาท อย่าผัดวันประกันพรุ่งในการทำความดีค่ะ เหมือนบ้านไฟกำลังไหม้ ต้องรีบขนของออก ไม่ใช่มัวแต่ลังเลหรือคิดว่าเดี๋ยวก่อน
ครับ ต้องรีบ
2 คือปัญญา wisdom ต้องเข้าใจความจริงให้ได้ว่าทรัพย์สินภายนอกทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งร่างกายของเราเองเนี่ย มันเป็นของชั่วคราว มันไม่ใช่ของเราจริง ๆ สุดท้ายเราต้องละทิ้งไปทั้งหมด การไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ มีแต่จะนำความทุกข์มาให้เปล่าๆ
เข้าใจธรรมชาติของมัน
3 คือการกระทำที่ถูกต้อง right action เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้แล้ว ก็ควรจะใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใช้สอยทรัพย์สมบัติตามความเหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ต้องรู้จักขนออก คือการให้ทาน สละทรัพย์ภายนอกเพื่อสร้างบุญ ซึ่งเป็นทรัพย์ภายในที่มันจะติดตามตัวเราไปได้จริง ๆ ค่ะ
ใช้ด้วย ให้ด้วย
และ 4 คือ ประโยชน์ที่แท้จริง true benefits ต้องรู้ว่าการให้ทานที่เราทำไปด้วยปัญญาด้วยความเสียสละนั้น มันไม่เคยสูญเปล่าเลย แต่มันจะให้ผลคือความสุข สุขพลังกลับคืนมาเสมอ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เป็นเสบียงในการเดินทางไกลในสังสารวัฏและเป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ในการปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นอันเป็นเป้าหมายสูงสุดของเราค่ะ
โอ้โห เป็นข้อสรุปที่ทรงพลังแล้วก็ทำให้เห็นคุณค่าของพระสูตรนี้อย่างแท้จริงเลยครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ มีบทธรรมหรือข้อคิดปิดท้ายที่อยากจะฝากไว้เป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ ขอฝากคาถาสั้นๆ แต่กินใจมากๆ จากอาทิตตสูตรนี่แหละค่ะ ที่สรุปผลลัพธ์ของการขนของออกไว้อย่างชัดเจนที่สุดเลย คือ ทินนำโคปนะสุขพลังโหติ อ่านว่า ทินนังโคปนะสุขพลังโหตินะคะ
ครับ ทินนำโคปนะสุขพลังโหติ
ซึ่งแปลความได้ว่า ก็ทานวัตถุที่บุคคลให้แล้วนั่นแหละ ย่อมมีสุขเป็นผลค่ะ เป็นการย้ำเตือนเราสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า ทุกครั้งที่เราสละออก ให้ทานด้วยใจที่บริสุทธิ์เนี่ย สิ่งที่เราได้ขนออกจากกองเพลิงแห่งสังสารวัฏนั้น มันไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะ แต่มันจะกลายเป็นความสุขที่แท้จริงกลับคืนมาสู่เราเสมอ เป็นการลงทุนทางจิตวิญญาณที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดเสมอค่ะ
ทินนังโคปนะสุขพลังโหติ ขอบคุณสำหรับบทสรุปและข้อคิดดีๆ มาก ๆ เลยครับ การคุยกันวันนี้ทำให้ผมเข้าใจอาทิตตสูตรในมิติที่ลึกซึ้งขึ้นมากจริง ๆ หวังว่าหลักคิดนี้จะเป็นประโยชน์ให้เราทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท แล้วก็รู้จักสร้างสมบัติที่แท้จริงติดตัวไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ยินดีเสมอค่ะ หวังว่าการทำความเข้าใจคำสอนนี้ จะเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางให้เราใช้เวลาและทรัพยากรในชีวิตอย่างคุ้มค่าที่สุด เพื่อประโยชน์สุขทั้งของตนเองและผู้อื่น ทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในเส้นทางการเดินทางต่อไปของเราทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ